ul'dah เมืองแห่งการค้าขายความมั่งคั่งและโอกาสดินแดนแห่งเปลวไฟที่ดูเหมือนจะเป็นเมืองที่สงบสุขและเหมาะแก่การทำมาหากิน แต่ในความเป็นจริงเมืองนี้อยู่ในจุดที่สามารถเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมาได้ทุกเมื่อ ถึงแม้ว่า sultanananamo จะเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของผู้คนทั้งเมือง แต่กลุ่มที่มีอำนาจในการขับเคลื่อนเมืองจริงๆ คือกลุ่ม syndicate กลุ่มที่รวมตัวตึงๆจากทุกภาคส่วนมาร่วมกันบริหารเมือง syndicate มี 2 ฝ่ายทางการเมือง กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม Royalist ผู้จงรักภักดีต่อครอบครัว sultan มีหน้าที่รักษาความสงบสุขของพลเมืองและรักษาบัลลังก์ของ sultananamo ให้คงอยู่อย่างสง่างาม โดยกลุ่มนี้มีแกนนำก็คือ raubahn ผู้จงรักภักดี กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มทุนนิยมแหม่ Royalist ยัดกับทุนนิยมนี่มันคุ้นๆเหมือนบางประเทศนะเนี่ย เป็นกลุ่มที่หารายได้หาโอกาสเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองในทุกช่องทาง แม้กระทั่งการผูกขาดทุกมิติ กลุ่มนี้ปัจจุบันนำโดย lolorito lolorito ผู้ร่ำรวยระดับที่ซื้อได้แทบจะทุกอย่างในเอโอเซีย แต่ใน syndicate ก็มีเก้าอี้สำหรับกลุ่มที่ไม่เข้าพวกกับทั้งสองฝ่ายนี้ด้วย และหนึ่งในคนที่มาจากฝ่ายที่เป็นกลางที่มีอิทธิพลในเมืองมากที่สุดก็คือ Dewlala Dewla เธอคือผู้นำศาสนาของ Nald'thal ผู้เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและความตายที่ทุกคนล้วนเคารพและยำเกรงซึ่งในวีรกรรมของเธอที่เห็นในจอหลักๆคือเธอแอบจับมือกับ lolorito หยุดยั้งแผนการสังหาร sultanananamo โดยการสลับยาพิษกับยานอนหลับที่แดงจนเหมือนตุยทำให้นานาโมรอดส่วนคนวางยาแม่งตุยคาตีน raubahn และในช่วง Final Day วันสิ้นโลกที่เอโอเซียกำลังจะถึงจุดจบดิวลาร่าก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการเปิดเมืองรับผู้อพยพและไม่ให้ทั้งสองฝ่ายแตกคอกันในจังหวะนี้ที่เธอเห็นว่าทุกคนจะไม่รอดหากยังทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์กันอยู่เหมือนจะดีแต่ผมจะเมาส์อะไรให้ว่าจริงๆแล้วดิวลาร่าก่อนหน้านี้เธอออกมาต่อต้านการรับผู้อพยพชาวโดมาแต่พอมาภาค Endwalker เธอเปิดรับอย่างเปิดกว้างแต่ก็ไม่ประมาทและบริหารอย่างเหมาะสมเรียกได้ว่าเธอก็มีพัฒนาการของตัวละครแหละไม่ได้ perfect ตั้งแต่เริ่มและดิวลาร่าก็ห้ามมวยระหว่างทั้งสองฝ่ายมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ภาคแรกจนถึงปัจจุบันเพราะเธอรู้ว่าหากทั้งสองฝ่ายตีกันเมื่อไหร่บ้านเมืองก็คงถึงจุดจบโดยแนวคิดและการแก้ปัญหาของเดียวล่าจะเป็นการรักษาสมดุลของเมืองอย่างเหมาะสมตัดสินอิงจากผลประโยชน์ประชาชนเป็นหลักถึงแม้ว่าบางครั้งจะทำให้กลุ่มทุนนิยมขาดทุนย่อยยับหรือกลุ่ม Royalist ต้องมีเสียหน้ากันบ้างแต่เธอก็ต้องทำเพื่อให้ประเทศได้ไปต่อนี่จะเป็นตัวประกอบในเนื้อเรื่องหลักที่ดูไม่สำคัญแต่เอาจริงๆแล้วนี่คือเดอะแบกของ ul'dah เลยนั่นเอง